เกมเริ่มครับเป็นฝั่งของแบงคอกนะครับชุดสีแดงดำครับเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากซ้ายชงให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ดู4เกมรุกของแบงคอกขึ้นมาให้มากับโจโจ้เบียดกับแมตต์สมิธโจโจ้แตะหลบตรงนี้1-0ครับโอ้โห5
โอ้โห
นาทีแรกเกมบุกชุดแรกของแบงคอกได้ประตูขึ้นนำจากเจสซี่จอหรือว่าโจโจ้ครับ
นั่นคือภาพก่อนที่เขาจะมาเจอโจโจ้ครับดูนะครับ โอ้โหให้ตัดมาตรงนี้เนี่ย ให้คมและอย่างแกร่งแล้วดูครับโอ้โห กลางปล้องเลยครับเบียดมาอยู่เลยแล้วแตะหลบนิ่งๆเลยครับ
โอ้โหเหมือนวิ่งควบมาแล้วเป็น รถบรรทุกเลยครับ โอ้โหเหมือนรถบรรทุกกดคันเร่งมามิดเลยครับโจโจ้โอ้ใหญ่จริงๆครับใหญ่แล้วเร็วมาก
โอ้โห
ขึ้นมาเล่นตรงนี้เปิดยาวมาทางขวาออกจากแนวมาได้ไม่มีธงนะครับมาริโอเปิดมาเสาแรกโอ้โห จะจ่ายยัดให้กับโจโจ้นะครับ เตะมุมของแบงคอก
โอ้เจ้าตัวเสียดายเลยนะครับอาจจะเห็นว่าบอลย้อนนะครับพยายามจะ รั้งตัวไว้นะครับเพื่อจะ กลับมายิงให้ได้ครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับโจโจ้เนี่ยอยู่ตรงกลางโน่นครับไม่ล้ำด้วยแต่ คือบอลมันต้อง
ดูเกมสวนของบีจีครับสราวุธโยกดึงเข้าขวาดึงเข้าขวาแล้วเปิดบอลโด่งมาครับ
เอ้า
ชนกันเองแล้วตรงนี้ชาตรีไหลขึ้นกลับมาเกมของแบงคอกครับเอกชัยขึ้นอีกแล้วครับ เอกชัยสำเร เอกชัยตามทางมาที่มาเชน่าตวัดเลยโอ้โหเสาสองไม่มีใครครับว่า แล้วตัดมาได้ครับดูนี่คือสิ่งที่บางกอกกลาสจออยู่ครับโอ้โห กิตติพงศ์จับแล้วพลิกได้ครับไฮดิโจโจลื่น <laughs> ยังมาริโอยังเก็บได้อยู่เปิดมาใช้กับกิวเบโตมาเชน่ากิวเบโตมาเชน่าแล้วนาริตออกมาดักตรงนี้จุดโทษครับ โอ้โห
ใบเหลืองด้วยหรือเปล่าครับ ดูนะครับจังหวะตรงนี้ปุ๊บ ถึงก่อนโอ้ช้ากว่าครับ วิ่งปาดหน้าพิวิทย์มาชัดเจนครับ
และควบมาแบบเร็วจีเลยครับกิวเบโตมาชนะถึงก่อนแล้ว
เนี่ย
เพื่อจะพาทีมหนี 2-0 ครับบอสกวิจิงโอ้ติเซฟโอ้โหแต่ปัดไม่ออกครับว่า โดนมือซ้ายแล้วครับนริศทวีกุลครับ2
ดูนะครับ จังหวะอยู่นี่แหนนริศก็ถลามออกมาเลยครับ29เกือบเอาอยู่ครับ
ครับ จังหวะการยิงจุดโทษแบบนี้นี่นะครับเวลาขยับวิ่งมาเนี่ย บอลของบางกอกกลาสก่อนหน้านี้ได้ครองบอลบุกเยอะแต่ไม่ค่อยได้มีจังหวะจบนะครับกาสมีเปิดโด่งมาชาตรีโอ้โห ลอยมาก่อนใครเพื่อนครับมาเจ้าเพหาของชาตรีแต่บอลหลุดกรอบ ใช่ครับ กาสมีวางโด่งมาก็ จริงไม่ง่ายนะครับดรากันกับมาริโอดรากันหนสองปั่นโอ้โหข้ามคาน
ยิงใส่ผู้รักษาประตูนั่นแหละครับ กดไม่เข้ากรอบนะครับดูกันอีกครั้งหนึ่งครับ ก็พอจะใกล้เคียงอยู่นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับหวาดเสียวเท่าไหร่ครับ
โอ้โหตัดแล้วชิงทำเร็วเอกชัยได้ควบแต่ข้างในมีโจโจ้คนเดียวเอกชัยเลือกตัวแถว2ไหลกลับมายิงขวาโอ้โห หลุดไปเยอะครับขวาของดรากันบอสโควิช
โอ้โห ช่วงนี้พักกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนแล้วกลับมาติดตามครึ่งหลังกันครับ จริงๆแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเป็นการนับแอสซิสต์ในบางลีกเนี่ย มาริโอยูรอฟสกี้จะได้ทีเด็ดทีขาดยังอยู่ครบหรือเปล่าครับ
กาสมี่ครับ ขยับแล้วปั่นบอลพุ่งมาครับโอ้โห ผ่านหน้าปากประตู ตัวชาร์จมาก็ชาร์จไม่โดนบอลหลุดเสาไกลครับ แมตต์สมิธแหละครับที่อยู่เสาไกลครับ
ไม่มีธงด้วยนะครับ แต่ว่าชาร์จไม่ถึง
อาจจะแข้ง
ตัวไม่ใหญ่นะครับดังนั้นมีโอกาสครับ
ครับ แต่หลังบ้านนะครับดูเกมสวนของแบงคอกจากดราแกนถึงโจโจ้โจโจ้เข้าขวาแล้วยิงโอ้โห
โอ้
อ้าวเสียบอลกลางทางอีกแล้วครับบอลของบางกอกกลาสชาตรีไฮดิกาสมี บอลอยู่กับกาสมีตักบอลโค้งมาคนเดียวนะครับโอ้โห คือกดดันด้วยลูกโด่งแบบนี้แล้วเอาจนได้ครับบางกอกกลาส
บอลโยนทั้งที่มีตัวหน้าเป้าที่ลูกกลางอากาศได้ดีนะครับไม่ได้เล่นแต่พอครึ่งหลังแวบเดียวครับ หกหลาแบบนี้ไม่มีเหลือแล้วครับเล่นกันง่ายๆเลยครับแกสมี่เปิดเข้ามาให้กับชาตรีซึ่งเป็นคนที่ฝากบอลไปที่เขาเองนะครับ เสียบอลกลางทางโดยบอสโควิชแล้วก็โดนลากมาเป็นประตูแล้วครับ
เสียบอลกลางทางเหมือนกันนะครับบางกอกกลาสมาชนะโยกมาเข้าขวาแล้วซัดโอ้โหหลุดเสาไกลครับว่าขวาของกิเบโตมาเชน่า
ความคล่องตัวน่ากลัวเหลือเกินครับมาเชน่า จังหวะตรงนี้เนี่ยแหมจริงๆบอลดูกักๆด้วยซ้ำไปนะครับแล้วดูครับ ยืนห่างไปหน่อยครับไม่กล้าชนด้วยแล้วเนี่ยยิงโอ้โหหลุดนิดเดียวครับ
โตตี้จะหนีเออร์เนสโตดูโตตี้หนีเออร์เนสโตมาได้โตตี้เปิดยัดเข้าในมาโตโห 2-2 ครับเอาจนได้ครับบางกอกกลาสโดยจักรพันธ์พรสายนาที64โอ้โหเกมมันเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องจากในช่วงครึ่งแรกเลยครับ
ไม่มีบอลตรงกลางเลยครับ แล้วดูโตตี้ครับ เออร์เนสโต ไม่เกลียมเลยครับโดนเผาผ่านไปแบบนี้แล้วดู ถือว่ามันมาจากทีมเวิร์กด้วยนะครับ2ประตูของบางกอกกลาสดูกันง่ายๆคือได้ tap ตลอดครับ6หลา โอ้โห จะเหนียวก็ไม่กล้าเหนียวเต็มที่ครับโอกาสจะเป็นจุดโทษก็เยอะครับ
โอ้โห เกมที่สู้ด้วยดึงเข้าซ้ายมาริโอให้มาโจโจ้โจโจ้มีพื้นที่ได้ปั่นติดเซฟครับโอ้โหชกทิ้งเข้ามาได้ครับนาริศมาชนะอีกครั้งหนึ่ง มาชนะเปิดโด่งมาโอ้โหบอลแรงล้นออกหลังครับ สองด่านดากันสั้นๆจะเล่นกับมาริโอโดนดักได้ ตรงนี้บอลของแบงคอกยกมาโจโจ้ปล่อยบอลตกเข้าซ้ายแล้วตวัดมาตรงนี้โอ้โหอเนสโต จักรพันธ์ตัดเข้าในครับจักรพันธ์พรสายเปิดมาบอล แรงตบเข้ามาในโอ้โห3-2ของบางเอาไม่ได้อย่างนี้สุรชาติโดนธงล้ำหน้าไปก่อน
เดี๋ยวต้องดูจังหวะ ล้ำไม่ล้ำนะครับตัวไกลนะครับ โอ้ไม่ล้ำนะครับ
ดูจากการเข้าคู่ในสุรชาติภาพช้าเมื่อสักครู่ยังไม่ล้ำนะครับ
ครับ
เข้ากลางครับพิชิตเกสโรดึงรอฝั่งขวาแต่เลือกซ้ายครับดึงมองขวาแต่ให้ไปซ้ายดูตรงนี้โตตี้เอาบอลลงพื้นครับโตตี้ดวลกับเอกชัยโตตี้ยังเปิดได้เปิดมาสุรชาติได้โมงโอ้โหเซฟสรวัตรดึงจากซ้ายเข้าขวาสรวัตรแต่งเข้าขวา ดูตั้งป้อมเอกชัยเปิดมาพุ่งพุ่งกิวโตมาเชนหน้าบุญมาเจอบอลพอดีพอดีครับโอ้โห3-2แบงคอกออกนำ
โอ้โหอย่างที่บอกครับเกมมันไม่น่าจะจบที่4ลูกแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูนะครับว่าบอลมันมาท่าไหนครับฉลับมาแล้วพลิกมาเจอพอดีนะครับกดเสาแรกเลย เนี่ยครับ ฉลับมาก็เสร็จเลยครับ
ฉลับอภิวิทย์แหละครับ
ตอนเปิดตรงนี้เนี่ยไม่ล้ำนะครับชนมาตรงนี้ก็เป็นการสกัดจากทางด้านแนวรับไม่มีล้ำหน้านะครับ โอ้โห นี่ก็ถือว่ายิง <laughs> มีโชคช่วยเล็กๆ
ครับ
เพราะยิงโดนไม่เต็มนะครับแต่ปลิ้นเข้าเสาแรกได้ครับ
ได้ตรงนี้ครับให้มาที่โจโจ้โจโจ้เพื่อจะ4-2แต่งหนีพื้นที่หมดโจโจ้ยังทันอยู่โจโจ้ไหลขึ้นกลับมาโอ้โหกลับมาเซฟได้ครับ ว่านริศทวีกุล บอลของแบงคอกชิงทำเร็วให้กับโจโจ้โจโจ้ได้ควบอีกแล้วครับโจโจ้ได้ควบมาตรงนี้แต่งหนีมาได้ดูปากประตูโจโจ้อ้าวโอ้โหสปรินต์หลายหลายรอบก็มีแข้งขาอ่อนเหมือนกันนะครับมาเชน่าหนีแมตต์สมิธมาได้มาเชน่ามีเพื่อนรออยู่3คนเลือกตัวไกลดากันย้อนหลังเข้าทางมาเร็วตวัดโด่งตรงโอ้โห
วิ่งไหม
ไม่น่าจะวิ่งไกลเหมือนนัดที่แล้วแล้วครับ ดูจากสภาพแล้วครับโอ้โห
โอ้โห รอเลิกเล่นก่อน
ต้องรอเลิกเล่นก่อนถึงจะเลิกเรียน
แต่บางทีความเกลียนก็ขึ้นอยู่กับแรงด้วยนะครับ โอ้โหดูครับ จับลั่นมาเข้าทาง ยิงอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยยิงอย่างนี้ก็ได้เหรอครับ
โอ้โห มาริโออีกเกมหนึ่งที่ <laughs> มีลูกแบบนี้อีกแล้วครับ
โอ้โหคือสภาพในช่วง5 นาทีสุดท้ายเนี่ย
ดูมาริโอ
โอ้โห เริ่มครึ่งหลังเนี่ยบีจีตามตีเสมอได้นะครับชาตรีฉิมทะเลแล้วก็จักรพันธ์พรใสก่อนที่เกมเบียดกันเนี่ยครับแบงคอก ถือว่าคมกว่าครับมายิงเพิ่มอีก2ประตูนะครับจากมาเชน่าแล้วก็มาริโอยูรอฟสกี้นะครับ4-2 ครับตอนนี้แบงค็อกยูไนเต็ดขยับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวก่อนแล้วครับ
ครับ